ก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านเลยนะครับ ก็อยู่ผมกรคนเดิมกับเกม Glory of generals 3 ก็สำหรับในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นในโหมดแคมเปญกัน แต่วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดของ Army Group กัน ก็ไปกันเลยครับผมนะ โดยผมขออธิบายในโหมด Army Group ก่อน ก็คือในโหมด Army Group เนี่ย ผม มันเหมือนเป็นกองทัพแต่ละกองทัพ อย่างเช่นตัวของ เยอรมันเนี่ย หรือตัวของจักรวรรดิที่3เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C กรุ๊ป D ต่างๆนานาไปครับ หรือไม่ก็บางประเทศก็อาจจะแบ่งออกเป็น ทางตะวันตกกับทางตะวันออก อย่างเช่นอิตาลี หรือไม่ก็บางประเทศที่มีพื้นที่น้อยหน่อยเนี่ย อย่างเช่นอังกฤษเนี่ย ก็ประมาณนี้ผมนะ ก็จะเป็นแบบแค่อันเดียวพอ หรือไม่ก็เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม โดยในหมวด Army Group เนี่ยก็แบ่งออกเป็นเหมือนแคมเปญเลยครับ ก็จะแบ่งออกเป็นฝ่ายอักษะกับฝ่าย Ally แล้วก็ map เนี่ยมันก็จะเหมือนของแคมเปญด้วย อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ใน map ของ 1939 Western Front ซึ่งมันก็จะมีของ 1941 กับ 1942 ด้วย แต่ตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อก เพราะว่าผมต้องเล่นตรงนี้ให้เสร็จก่อน โดย วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอิตาลี กรุ๊ปตะวันตกกัน ก็ไปกันเลยผมนะ เราจะแจกพิซซ่าไปทั่วยุโรป ก็จะประมาณนี้ผมนะ โดยผมขอพูด เรื่องการศัตรูแล้วก็ฝั่งเราก่อนนะครับ ก็ไปเลยผมนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปครับ ก็จะมีฝั่งอักษะกับฝั่ง Ally ซึ่ง เราจะเห็นพวกเราเนี่ยเป็นสีฟ้าก็ฝั่งอักษะ ส่วนฝั่งศัตรูเนี่ยก็จะแบ่ง ก็จะมองเห็นเป็นสีแดงครับนะ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เป็นกลางครับ อย่างเช่น สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน ลิทัวเนีย สเปน อะไรพวกนี้ ต่อไปนี่ของผมนะ โดยอันต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือการทูตครับ ก็เราสามารถที่จะช่วยเหลือ เรื่องการเงิน เรื่องเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ได้ครับ นะ แต่ตอนนี้ผมยังหรอก เพราะว่าเพิ่ง turn แรก หรือไม่ก็ทรยศ แต่อย่าเลยดีกว่าครับ หรือไม่ก็แบบประกาศศึกสงครามกับฝ่า กับผู้ที่เป็นกลางได้ แต่ตอนนี้อย่าเลยดีกว่าครับนะ ก็ต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเรื่องของ การบุกการเดินการโจมตี การที่พื้นที่ครับ โดยก็จะเหมือนในหมวดแคมเปญนะครับ ก็ การเดินแต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้1ครั้งนะครับอย่างเช่นผมใช้เรือบุกโจมตีตรงนี้ก็ ไปครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมสามารถกดออโต้ได้แต่อย่าดีกว่าครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับ การบุก ก็ในการบุกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนในโหมดแคมเปญเลย ในการบุกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีแบบ5 turn ในการบุกเพื่อจะทำลายกองทัพศัตรูให้มากที่สุด เพื่อที่หรือไม่ก็ทำลายศัตรูไปให้หมดเพื่อที่จะยึดพื้นที่นั้นขึ้นมาครับ หรือถ้าแบบ เราบุกศัตรูแล้วเราการใกล้แพ้เนี่ยเราก็สามารถจะ retreat ได้ เพื่อจะฟื้นฟูกองทัพก่อนเพื่อจะมาบุกต่อ ได้ครับนะ ผมจะโจมตีไปเรื่อย ทำลายปืนใหญ่ไม่ได้อย่างน้อยก็ยังดีกว่า ก็ประมาณนี้ผมนะ เฮ้ย ต่อไปที่ผมจะพูดก็คือการยึดก็แต่พื้นที่เนี่ยก็แบ่งเป็นเขตไปครับอย่างเช่นตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็น France Army Group South อันนี้ก็ France Canton ก็ ผมจะโจมตีทั้งสองฝั่งเลยครับ ปึ๊บเข้าที่พื้นที่ ปึ๊บ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่า แหล่งน้ำมันหรือไม่ก็หมู่บ้านเพื่อที่จะให้มันมีเหรียญเอาไว้ใช้ สร้างทหารหรือไม่ก็ไอ้นั่นได้ ต่อไปที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของจอมพล ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยคือเราสามารถจะใช้ จอมพลฝั่งอักษะกับฝั่งอะไรร่วมกันได้เลยก็ ถือว่าดีอยู่ ผมจะเลือกจอมพลแคสเซอริงแล้วกันนะ โอเค แล้วก็สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปก็คือเรื่องเทคโนโลยี ซึ่งอันนี้ผมจะขอทำคลิปแยกแล้วกันเพราะว่าเพื่อจะให้มัน อธิบายได้ง่ายขึ้น ขอยกตัวอย่างอย่างเช่น ฟอสแมทตรงนี้ก็จะทำให้ เราสามารถจะเดินหน่วยนั้นได้อีก1ครั้ง ใน turn นั้นนะครับนะ แล้วผมก็จะยึดเมืองนี้ เห็นไหม แป๊บนึงผมขอเดินตรงนี้ก่อน แล้วก็ ในเมื่อผม ยึดเมืองที่มันมีเครื่องบินได้แล้วผมก็ขอพูดเลยแล้วกัน ก็สำหรับเครื่องบินในโหมดนี้เนี่ยมันก็จะมีรัศมีในการใช้งานก็ประมาณนี้ผมนะ ก็ถ้ากองทัพไหนอยู่ในวงรัศมีเนี่ยมันก็สามารถที่จะยิงได้อย่างเช่นตรงนี้ ผมจะยิงตรงนี้ แบบ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็กด auto ไปปึ๊บ ยึดเมืองง่ายเลยทีนี้ <laughs> ก็ผมก็จะเดินมา ตรงนี้ ต่อไปเนี่ยผมก็จะรอ turn ต่อไปแล้วกันนะครับนะ ก็หลังจากที่ผมข้าม turn ไปเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ ตอนนี้ผมถึง turn ที่2ละก็ผมก็จะบุกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมได้เหรียญมานะผมก็จะใช้เครื่องบินในการ support เพื่อจะยึดเมืองนั้นต่อ แล้วก็กด auto ไปปุ๊บ แล้วก็ต่อไปที่ผมจะยึดก็คือเกาะนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง turn นี้ ก็แล้วผมก็จะยึดเมืองนี้ต่อปุ๊บ โดยผมก็จะมาใช้เทคโนโลยี spy โดย spy เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่า สามารถที่จะไม่ให้ศัตรู สามารถ recruit ทหารได้หรือสร้างหน่วยทหารมาได้ จะมาที่ผมนะ โดยต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างทหารที่ เรื่องของการสร้างทหารด้วย ก็ใช้เหรียญเหมือนกันครับนะ ก็ recruit ทหารก็ผมจะ recruit มาเป็น3หน่วยเท่านี้ก็ แบบ โดยก็จะเหมือนในโหมดแคมเปญนะครับก็ โดยก็จะเหมือนในโหมดแคมเปญนะครับ ตรงที่มีโรงงานเนี่ยมันก็สามารถให้จะสร้างพวก armor car พวกปืนใหญ่พวกรถถังได้ ส่วน ตรงไหนที่มันมีแบบตรงรูปที่มันเป็นเมืองครับก็สามารถจะ recruit infantry ได้เหมือนกัน ซึ่ง โหมดนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ Special Force ด้วย ก็เราสามารถจะเอา Special Force ที่มันมีอยู่แล้ว โดยอิตาลี โดยของอิตาลีเนี่ยก็จะมีของ พวก engineer พวกปืนครกพวกเอกันอะไรพวกนี้ได้ครับนะ ก็ใช้เหรียญเหมือนกัน โดยผมก็จะสแปมทหารไปเพื่อที่จะใน turn หน้าจะได้ บุกยึดตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายครับ ขอใช้ในพลโมเดลก็แล้วกัน โอเค turn ต่อไปเลยครับนะ ก็หลังจากที่ผมได้ล่อสแปมทหารกับอีเฟน กับเครื่องบินไปตอนนี้ผมก็ บุกมาถึงประมาณนี้แล้ว โคตรเยอะเลย ก็ ตอนนี้ผมก็ ไปทำการ บุกไปจนถึงปารีสเลยก็แล้วกันนะ ดูจากสถานการณ์แล้ว ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ ฟอร์แมตตรงนี้ไป อุ้ย กดผิด โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไร ปุ่ม แล้วก็ปุ่มนี้ แล้วก็บุกทีเดียวโลดไปเลย แค่จะเอาสะพายไว้ตรงไหนนี่แหละประเด็น เอาสะพายไว้ตรงนี้ดีกว่า ก็หลังจากที่ผมเล่นล่อสแปมทหารกับเครื่องบินไปจนตอนนี้ผมก็ยึดฝรั่งเศสเกือบครึ่งประเทศแล้ว ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกเทคโนโลยีเป็นเลเวล3นะครับ ก็ มีของ Airline Aircraft แล้วก็อะไรเนี่ย แฟต ก็เทคโนโลยีผมตอนนี้ผมก็เลเวล3อะนะ ก็มีของได้อะไรมากมาย ปลดล็อกด้วย แม่ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ถือว่าไปได้สวย ไปได้สวยเลยทีเดียว โอเค ได้เวลาปิดฉากทางเซาแล้ว
A few minutes later.
ไป น่าจะพอมั้ง เอาโต้ไปเลย ท่าเรือได้ละ ต่อไปก็เรือดำน้ำ ถึงไหม โอเค สไปแม่งเลย ก็เราสามารถที่จะ ทำลายฝรั่งเศสทางใต้ได้ ตอนนี้ผมก็ได้ Special Force มาเพิ่มเติม Frontline Logistics Dragon Cube AR Cube ARL 44ก็ถ้าเราสามารถที่จะ ทำลายหรือ defeat กองทัพไหนได้แล้วเนี่ย Special Force ฝั่งนั้นก็จะมาอยู่กับฝั่งเรา นี่ ก็ประมาณนี้ผมนะ อย่างเช่นตรงนี้ รถถัง ARL เดี๋ยวแป๊บนึง ฟอนต์แมปไปเลยจ้ะ ก็หลังจากที่ผม สแปม เครื่องบินอีกแล้วก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็เป็นไปได้อย่างที่สวยเลย ก็ตอนนี้ผมก็ตัวของพันธมิตรเราเองก็อยู่หน้าปารีสแล้ว รวมถึงผมเองด้วย ก็นายพลแคสซิลิงเองก็อยู่ตรงสนามบินพอดี ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ก็สถานการณ์โดยรวมในตอนนี้แนวรบ รู้สึกว่าฝ่ายผมน่าจะ ได้เปรียบพอสมควรเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับบัลแกเรียวะเนี่ย ก็ จะพูดไงดีอะ ก็ถือว่าไปได้สวย <laughs> ไปได้สวยอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็ ฟอนต์แมทเองก็ไม่พร้อมด้วย ซึ่งผมเองก็จะ ยึดตัวปารีสเองโดยการแบบไม่ให้มันเดินสักประมาณ1 turn แล้วให้ตัวเยอรมันบุกไม่ได้ก่อนแล้วผมก็จะยึดปารีส
More moments later.
ที่ผมเล่นล่อทิ้งระเบิด ตรงเมืองปารีสไปจนกองทัพใหญ่แม่งกลายเป็นเหลือแค่อาร์มูคาร์แล้วตอนนี้ ผมก็จะเข้า ยึดเมืองปารีสไปเลยก็แล้วกันนะ ก็ทำไมรู้สึกมันเหมือนในประวัติศาสตร์จังวะ ก็ ตรงนี้ก็เหลือแค่คาเล่ มันทำไมมันรู้สึกมันเหมือนแปลกๆวะ ที่ตอนนี้เทคโนโลยีผมก็เพิ่มเป็นเลเวล4ไปแล้วนะครับ ก็ผมขออธิบายสถานการณ์ตอนนี้ให้ฟังกันแล้วกัน ก็ตอนนี้ผมก็ กองทัพพิซซ่าของผมเนี่ยผมก็ได้ทำการทำลายฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ยึดครองเกือบ ทั้งหมดของฝรั่งเศสไปได้เลย ตอนนี้ผมก็จะเริ่ม Operation Sea Pizza แล้วถุยไม่ใช่นะครับ ก็ Sea Lion นะครับ ก็เป็นของ โดยการ โดยแผนผมเนี่ยก็คือผมจะ ทำการ บุกเลยทีเดียวก็คือบุกทางใต้อังกฤษให้หมดแล้วก็ยึดปุ๊บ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  ไปหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้แผนการก็เริ่มดำเนินขึ้นแล้ว ส่วนสถานการณ์ทางด้านอื่นเนี่ยก็รู้สึกว่าพี่บัลแกเรียเราจะไม่รอดนะครับ โดนยูโกตบไปไปแล้ว ส่วนโรมาเนียน่าจะเป็นรายต่อไปครับ โปแลนด์ก็ รู้สึกก็ นะใช่ไหมครับนะ ก็เราก็มี กองทัพที่รู้สึกว่าเราจะลืม ตอนที่เราบุกเกาะนี่ ลืมไปได้ไงวะเนี่ย ก็ turn ต่อไปก็น่าจะถึงซีแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ถึงตอนนี้ เดี๋ยวผมขอยึดท่าเรือนี้ก่อน เล่นบุกอังกฤษไปตอนนี้ก็ถือว่า ประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างมากก็ตอนนี้ก็ ปึ๊บ ตอนนี้ก็อังกฤษก็เป็นถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะเหลือแค่รอให้พันธมิตรเรา รอให้พันธมิตรเราปลุกยูโกกับโปแลนด์ได้ ให้หมดก่อนแล้วเราถึงจะชนะ แล้วก็บุกเดนมาร์กด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเยอรมันเองไม่บุก ก็ผมว่าน่าจะข้ามแบบ ยาวๆไปเลยอ่ะเพราะว่า กลัวคลิปมันจะยาวเกินเหตุ <laughs> ก็หลังจากนี้ผมว่าน่าจะข้ามแหละ ก็ ผมก็ ขอข้ามไปเลยครับไปเล่นข้าม turn มาแล้วคอยช่วยเหลือ support จน ตอนนี้ก็ จับกู้สถานการณ์ฮังการีมาได้แล้วถึงแม้โรมาเนียจะไปแล้วก็เถอะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยคือผมก็ไม่มีอะไรที่จะทำก็ผมก็อยากจะ ไหนๆก็จะรวมจักรวรรดิโรมัน แล้วก็แจกพิซซ่าให้กับคนในยุโรปเนี่ยก็อยากจะ แจกพิซซ่าให้กับสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ด้วยสันติภาพ
A little longer than a few minutes later.
หลังจากที่ผมนั่งเล่นระเบิดเมืองสวิตเซอร์แลนด์ไปเนี่ยตอนนี้ก็ สวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วเหรอ ก็ต่อไปที่ผมจะไปแจกพิซซ่าด้วยนี่ก็คือ สวีเดน ประกาศสิครับจะรออะไร ก็ที่ผมประกาศศึกกับสวีเดนเนี่ยเพราะมันไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าตัวของ พี่เยอรมันเนี่ยพี่แกไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมไม่บุกเดนมาร์ก จนผมต้องแบบ ให้สวีเดนมาร่วมแจมในสงครามครั้งนี้ด้วยเพื่อที่จะให้แบบตัวเยอรมันบุกสวีเดนแล้วก็จะได้ รวม นี่ก็ได้บุกเดนมาร์กไปด้วยซึ่ง ผมว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลย ก็ ข้ามไปเลยครับผม ก็ข้ามต่อไปเลยครับผมไป ก็ตอนนี้ที่ก็หลังจากที่ผมข้าม turn มาอีกหลายหลาย turn เลยครับตอนนี้ก็ยูโกก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่สวีเดนนะครับที่ยังยืนหยัดอยู่ ก็ ผมว่าน่าจะรออีกนานเลยครับ โอ้ย แม่งเอ้ยในที่สุดก็ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับอิตาลีในกลุ่มตะวันออก โอ้ มีพื้นที่ทั้งหมด 68 มี Special Force ทั้งหมด 13 ทำลายศัตรูไปได้ทั้งหมด 33 โอ้ย rank S 25,000 29 turn โอ้ my god ก็ปลดล็อกมาแล้วครับนะ Eagle Force 1941 ของ โอ้พระเจ้าช่วย ใหญ่แท้ละ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับ ไอพวกเทคโนโลยีเพราะว่า ผมก็กลัวคลิปยาวเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้นั่นก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปนะครับ สวัสดีมากครับ